วันนี้พามาดูรถกระบะราคาหลักหมื่นกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโตโยต้านะครับ ตัวสูงนะครับป้ายทะเบียนผจ5608 นะ ภาษีก็เต็มเลยครับ เอกสารพร้อมโอนเล่มพร้อมโอนนะผจ5608 นะครับ 5608 นะครับนี่ แต่สีไม่ค่อยสวยนะสำหรับรถสายลุย นะครับคันนี้ มา ก็คันนี้นะครับ วันจดทะเบียนนะครับ วันที่ 10 พฤษภาคม 2536 นะครับ สีขาวตัวสูงนะคันนี้นะครับ เครื่อง 2005 ดีเซลนะครับ คันนี้ 2L นะครับ เกียร์ธรรมดานะ ไม่ใช่ 4 วินนะ คันนี้นะครับ เป็นไมตี้ยกสูงนะครับนะครับ LN 85 นะนี่ครับ สำหรับใครที่เอาเข้าไร่เข้าสวน คันนี้เหมาะเลยนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะคันนี้ มา เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันดีกว่านะครับคันนี้ยางล้อ คันนี้ก็นี่นะครับ5 น็อต 5 รูนะ เดี๋ยวรีวิวรอบคันรีวิวภายในทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคาตามสเต็ปนะครับแต่สีตรงนี้ไม่สวยนะเชี้ให้เห็นก่อนเลย แต่กระบะนี่ก็โอเค นะครับ กระบะยังไม่ผุนะ กระบะยังไม่ผุนะครับ แต่ตรงนี้ สีไม่สวยนะ ก็คือช่องช่างบินรถมือสองก็สไตล์นี้เลยครับตรงไหนมีปัญหาก็จะถ่ายให้เห็นนะ จะถ่ายให้เห็นกันแบบจัดๆนะครับไม่มีหมกเม็ดนะ ช่องช่างบินรถมือสองนะครับป้ายทะเบียนหน้าหลังครบนะครับผจ5608นะครับ กันชนท้าย มียางอะไหล่ด้วยนะ เห็นแล้วมียางอะไหล่ด้วยนะครับ สำหรับสายลุยนะครับคันนี้ สายป่าสายเขา เข้าไร่เข้าสวน ขนของแบกไม้ได้หมดนะครับคันนี้ รอบๆคันนี้ถือว่าดุเลย ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่า อันนี้ราคาถูกด้วยนะราคาหลักหมื่นนี้ เปิดประตูมานะครับ กระจกมือหมุนนะครับคันนี้ เดี๋ยวนะผมขอหยิบกุญแจแป๊บนึง มาเนี่ยครับกุญแจครับ เปิดกุญแจมา อันนี้มีแอร์ด้วยนะ เปิดมานี่แอร์เย็นเลยนะยังไม่ได้สตาร์ทนะครับอันนี้แอร์เย็นเลยเดี๋ยวผมจะสตาร์ท ดีกว่านะครับนี่นะ ติดแล้วนะครับ แอร์เย็นด้วยนะคันนี้นะโอ้โหแอร์เย็นพวงมาลัย power นะครับ เลขไมล์ครับ400,000นะครับคันนี้ 409,757นะครับ มีแอร์ด้วยนะคันนี้ เบาะก็โอเคอยู่ เบล โอ้เบลใช้งานได้ด้วย เบลใช้งานได้นะครับ มีแยมด้วยครับ โอเคเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ก็คันนี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้ เบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับช่างบินรถมือสองนะครับมี Facebook นะครับสามารถแอดมา พูดคุยทักทายได้นะครับวิดีโอคอลดูรถก็ได้เหมือนกันนะครับเฟซช่างบินรถมือสองนะแอดเป็นเพื่อนมานะครับผมก็รับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมจะไปลองอ่านคอมเมนต์ พูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ